โอเคเรามาถึงแล้วนะคะกับหลี่ปุ๊ หลี่ปะหลี่เป๊ะถูกแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะวันนี้เราก็มากับ This is the my friend ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังรอรถมารับอยู่ ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าต้องการที่จะเปิดคลิปให้ดูอลังการ ทุกคนว่าอลังการไหมคะ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไปลงที่ท่าเรือเพื่อเดินทางไปที่เกาะหลี่เป๊ะนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเรามากับทัวร์ ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าเรามากันเองเหรอ เราเที่ยวกันได้เหรอ เราเที่ยวกันไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าหาดใหญ่เป็นครั้งแรกนะคะ ไปเจอกันที่รถนะคะทุกคน ใช่แล้วเราก็มาถึงที่ท่าเรือปากบาร่า ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ แล้วก็เรือน่าจะมาประมาณ 11 โมงเกือบครึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปเซเว่นหรือว่าร้านอาหาร ฉันกำลังดูฝั่งนู้นนะมันมีอะไรที่มันเป็นแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า นี่ปะอาหารใต้เบาๆ อุ้ยเรามาถึงใต้จริงๆแล้วว่า เอาข้าวหมกไก่ค่ะ ครับ ข้าวหมกไก่ แอนข้าวหมกไก่ รสชาติก็ พอให้มีชีวิตรอด1วันค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ท่าเรือปากบาร่าเรียบร้อยนะคะหลังจากที่ eating ข้าว คือพี่ที่ทัวร์ค่ะ เขาแบบว่ามาหาแล้วก็ให้ข้อมูลทุกอย่างเลย ที่นี่ก็จะมีประกันการเดินทางให้ด้วยนะคะ แบบทุกคนเลยที่มานะคะ แล้วก็จัดแจงทุกอย่างให้ไม่ว่าจะเป็นรถนะคะ หรือว่ารอบจะออกอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็ต้องใส่เสื้อซูปี้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติตารุเตา เป็นที่แรกที่เราแวะมานะคะทุกคน น้ำใสมากคุณนา มันก็คือทะเล ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะไข่นะคะทุกคน แต่ว่าตรงนู้นที่มันเป็นแบบว่าจุดไฮไลท์ของเกาะไข่เนี่ย ด้วยความที่น้ำมันขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่สามารถไปเบิงได้นะคะ เอาละ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้ฉันนั้นอยู่ที่ไหนนะท่าบันดายารีสอร์ทซึ่งจริงๆพรุ่งนี้เราไปหลายเกาะมาก น่าจะมีดำน้ำประมาณ3เกาะ ขอบคุณค่ะ โอ๊ย รองเท้าดูด <laughs> เปียกอยู่ดี อ่ะเจอแล้ว
อันนี้ไง
รู้แล้วก็ยืนอยู่ <laughs> โอเค ใส่เลนเพิ่มความกว้างไกล โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่พักกันนะคะ โอเค ตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค เช็คอิน อ๋อ โอเค <laughs> ทุกคนรู้ไหมคะว่าเกาะซันชาย
ซันไรซ์
เขาบอกว่าเกาะซันไรส์เป็นเกาะที่สวยที่สุดในบรรดา3เกาะ เราก็เลยเลือกพักที่ Sea to Moon นะคะทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะคะ โอเค ก็เกิดการเข้าใจผิดละกันใช้คำว่าเกิดการเข้าใจผิดนะคะ ก็คือห้องที่เราจองมาเนี่ยมันคือห้อง deluxe room นะคะ แต่เหมือนแบบว่า front เนี่ยพาเราไปห้อง superior นะคะ ซึ่งมันก็มีข้อแตกต่างกันเยอะอยู่นั่นแหละทุกคนเอาเห็นตูดเพื่อนขอโทษค่ะ อันนี้ก็จะเป็น deluxe room นั่นเองนะคะ คือประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากจะบอกกับทุกๆคนเลยว่าไปพักที่ไหนเนี่ย เราต้องจำให้ได้ว่าเราจองห้องแบบไหนไปและรูปแบบห้องเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าเขาพาเราไปห้องไหนเนี่ยเราก็ไปอยู่เลย มันกลายเป็นว่าเราเสียเงินเพื่ออยู่ห้องที่แบบไม่ตรงตามความต้องการของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะทุกคน โอเค ขอ sleeping ไม่ได้ไม่ได้ Hi ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมง เดี๋ยววันนี้นะคะเรามี plan จะไปตลาดคนชนเมือง คนล็อกห้องเพราะว่าเรามีทรัพย์สินอันมีค่า แต่จริงๆแล้วเราก็มีค่าเราออกมามันก็ไม่น่าจะนี่แล้วนะ จริงๆแล้ววิวมันดีมากทุกคน ยังไม่ถึง100 เมตรแล้วกูก็เหนื่อยแล้ว <laughs> เราก็เลี้ยวเลยนะ เลี้ยวขวา โอเค อุ๊ย นี่ไงเซเว่น เซเว่นแล้วก็ เซเว่นแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ ถนนคนเดิน ตอนนี้ในหัวคืออยากกินโรตีแต่ชาชักไปเรียบร้อยแล้ว ข้าวเพิ่มไม่กิน แดกปลาหมึกก็มับเขาให้ โอ้โห วันนี้ที่สั่งก็จะมี กับข้าวอาหารตามสั่งเนี่ยแหละ แล้วก็ต้ม1อย่าง แล้วก็คิดว่าอยากจะกินบาร์บีคิว เดี๋ยวเราจะชิมปลาหมึกกันค่ะ อุ๊ยชอบมากอะไรที่มีผักชี แล้วเราก็มาหนึ่งเมนูที่อยากลองกิน พริกเผาผัด พริกเผา เออ ลืมถ่าย บอกดิ
อันนี้อร่อยมาก
จริงคุณผู้ชม อุ้ยแต่ว่าแกงส้ม ของจริง เออสั่งข้าวเปล่าแกงส้มก็จบไป <laughs> ต่อไปนะคะสิ่งที่เราจะหาก็คือโรตีและชาชักค่ะคุณน้า สั่งได้เลยไหมคะ โรตีไข่หนึ่งค่ะแล้วก็กล้วยหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
เอาชาชัก
แก้วหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ข้าวตัวใหญ่เกือบ10 คนนั่งข้างใน
โรตี ไม่เออเอาไปหนึ่งสองสาม จบ แต่ก็มือฉมังเหรอ
ปิดประตูค่ะ อะไรอ่ะ
และนี่ก็คือ1วันของเรานะคะจริงๆวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกมันก็เป็นแบบมาถึงก็ร้อนๆเหนื่อยๆเนาะก็พรุ่งนี้จะมีดำน้ำรอบในเนาะแล้วก็ไปเกาะหินงามเกาะยางล่องน้ำจาบังหาดทรายขาวเกาะราวีนะคะไปเจอกันพรุ่งนี้ครับเดย์2บาย เฮ้ย Good morning ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา8 โมงเรากำลังจะไปอีทข้าวเช้ากัน ว้าวตอนเช้านะคะวิวหน้าบ้านเรา ตั้ง ได้หนึ่งอย่างใช่ไหมคะ ไข่กระทะค่ะพี่
ข้าวต้มกุ้ง
โอ้ยว่าเขากินข้าวต้มพอดี เอาข้าวต้มก็ได้ค่ะพี่หนูขอโทษค่ะหนูกลัวไม่อิ่ม บางทีเราไม่ได้อยากได้คอนเทนต์อะ ว้าว <laughs> ขอบคุณค่ะ ฮาดาเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเตรียมตัวดำน้ำดูปะกูรุง ตูดตูดตูด ปะกูรุงกูโดนกินไปแล้ว ก็จริงๆเขาจะต้องมารับหน้าสระใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้เขาโทรมาบอกว่าให้ไปที่ร้านเขา ฮัลโหลค่ะกำลังจะเลี้ยวด้านหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกัปตันเรือ มีกี่คนเหรอคะ10 คน เฮ้อ ตอนนี้เรามาถึงจุดดำน้ำอีก1จุดนะคะ
เฮ้ยมีแมงกะพรุนเหรอหรืออะไรอ่ะ
ฮะ
แมงกะพรุนอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ดำแล้วมีแมงกะพรุน
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
มึงแมงกะพรุนเห็นไหมนะ
พี่นี่คือเกาะอะไรอ่ะ
ร่องน้ำตาบังครับ
สถานการณ์ตอนนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราไม่ได้ลงค่ะ เพราะว่า แมงกะพรุนเยอะเกินไปนะคะ ล่าสุดก็คือฝรั่งที่มากับเราโดนตอดไปเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะราวีนะคะ เมื่อกี้เราไปเกาะยางมาด้วย ดำน้ำนิดๆหน่อยๆ ใช่แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะราวีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มตำครกละ100หรอ รู้แล้ว นะคะไหนหน้าปะเนี่ย อมเปรี้ยวอมหวาน อันนี้บอกเขาเผ็ดปะ และตอนนี้เราก็เหมาเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนรวยไม่ใช่ เขากำลังจะไปส่งเรานะคะ แช่แดตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง เรากำลังจะไปดินเนอร์ ร้านที่เราจะไปชื่อว่า โซดีแอคอ๋อแล้วก็วันนี้เราจะเปิดโลกโดยการนั่งแท็กซี่ ครับ สวัสดีครับ น่ารักปะล่ะ เขาบอกว่าร้านโซดีแอคที่เรากำลังจะไป คือพระอาทิตย์ตกสวยมาก เราก็เลยว่าจะไปกับ พ่อตาน้ำข้าว แท็กซี่ของเราเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ไปโซดีแอคค่ะ อึ๊บ โหถ้าเดินมาเองกูก็ไม่เดิน <laughs> โอเค ไปค่ะ เราไปดูกันว่าโซดีแอคที่เขาเลื่องลือเป็นยังไง แต่ว่าคนเยอะมากทุกคน อุ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วคุณนะแสงสวยเวอร์วัง โทษนะคะ อันนี้โซดีแอคอันนู้นไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค อันเข้าทางนี้
ดื่มอะไรออเดอร์หน้าบาร์ได้เลยนะครับ ขอเดินแป๊บนึงครับ
โอเค ดูที่ก่อนปะ อันนี้ก็ได้ ได้ค่ะ ได้แล้ว sunrise ของเรา ชน
Energy ยังไม่มา
เป็นอย่างนี้นี่เอง เอาปลาผัดพริกสด1ค่ะ ข้าวเปล่า2จาน เป็น ครับ หมูผัดกะปิ โอเค เดี๋ยวเรารอกับข้าวมากันค่ะ ขอชิมแกงกะหรี่ หน้าตาเหมือนนี่เลยนะ แกงเขียวหวาน <laughs> แพรไม่ได้พูดนะคะ และแล้วเราก็ กลับมาที่ Walking Street รอบที่2ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านไหนวะ ร้านโรตี จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าหมดพลังมากๆแล้ว ก็เดี๋ยวจะไป enjoy กับเครื่องดื่มเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะสำหรับการบินกลับกรุงเทพกันค่ะ Good night Good morning เพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ของหลีเป๊ะนั่นเอง แต่ เรากำลังจะเดินทางไปกินข้าวเช้ากันเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ไปท่าเรือ ท่าเรือเสร็จปุ๊บขึ้นรถตู้เดินทางประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ไปถึงหาดใหญ่ประมาณบ่ายโมงค่ะ แล้วก็อยู่ที่เกตรอ 5 โมงกลับบ้านนอนต่ออีกรอบหนึ่งโอเค โปรแกรมตามนี้ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันที่เรา come back to กทมนะคะ ก็เดี๋ยวไปเช็คเอาท์ก่อนให้ที่พักไปส่งที่ท่าเรือ กลับบ้าน <laughs> โอเค ตอนนี้ถึงท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เช็คอิน ใช้ใบฟ้าๆใช่ไหมคะ รอบขึ้นเรือกี่โมงเหรอคะพี่ โอเค อึ๊บขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือฝั่งสตูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกหยีคืออะไรวะ เอาผูกรักปลา2
ค่ะ
กุ้ง2
450
450 เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณ
โอเค ดีค่ะ สนุกดี สนุกดี อ๋อมาแล้ว โอเค ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมง โอเค
2 hours later.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ เพื่อรอเตรียมรอเช็คอิน แต่ว่าเราเช็คผ่านโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมี flight บินกลับประมาณ 5:40 หรือ 5:50 ประมาณนี้นะคะ ถึงกรุงเทพประมาณทุ่มต้นๆนะคะจำไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นทริปวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนสำหรับทริปจังหวัดสตูลนะคะ กับเกาะหลี่เป๊ะ 3 วัน 2 คืนนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพรและทีมงานใครอยากให้ไปจังหวัดไหนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากจะไปแล้วก็เจอแน่จังหวัดนั้นทริปหน้าจะไปไหนรอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ See you.
Yeah.